และตอนนี้คุณวี คุณอิง และคุณเนเน่อยู่ในรายการ MINNIE MOUTH
โอเคพร้อมนะครับตรงนี้นะครับ
สอนพี่เป็นแรปเปอร์บ้างดิ
หนูมีชื่อมาให้พี่โตด้วยค่ะ
อะไรฮะ
พอเป็นพอเป็นโตศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวอาจจะอาจจะอาจจะดูดีไป เขาจะนิยมใช้ริวใช้ยังหรือริวโตไหมคะ
อ๋อ
หรือว่าเป็นยังศักดิ์สิทธิ์ยังโต
เฮ้ยยังโตได้
แล้วเดี๋ยวลองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เป็นเผ็ดๆหน่อย นี่นี่ทำเป็นไอ้นี่ไปเลยเอาหลอดปั่นแล้วก็ดูด
คือกับน้ำเหรอ
ใช่แล้ว เอาเอาแค่ก่อนขึ้นนะแล้วก็กินน้ำไปนิดนึงแล้วโล่งดื่มเข้าไปรับรองเสียงเราจะขยาย
โอเคได้เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลอง เราพยายามหาไข่ต้มได้เท่านี้ ประมาณนี้ อุ้ยว้าย รักอ่ะไม่คิดว่าจะมีคนตามมาดูแค่หนูด้วยอ่ะ
กำลัง
ใจ จากใจน้อง เป็นอา น่ารักขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
อะไรอะไรอะไร เล่นเป็นธรรมดาตอบเสียงให้เออ
You only love me when we're freaking. You got me jumping off the deep end. วันนี้นะคะไม่ใช่ sound check แต่มาโดนเช็คนะคะ เพราะว่าต้องเล่นเพลงใน recital ด้วยเพลงด้วย แล้วก็เล่น The Weekend แล้วก็โซโล่
แล้วก็ อาจารย์อาจารย์ดนตรีก็เยอะ
อาจารย์ก็เยอะพี่บงพี่บุ้งก็เช็คอยู่ มีดงมีดอยมีใคร โต
มีพี่โต
โซโล่กับพี่โตอ่ะอุ้ยจริง ๆ แล้วนะคะ ทุกคนทราบหรือไม่ พี่โตเป็นรุ่นพี่ที่แบกแต่เมื่อหนูถามว่า รุ่นอะไรพี่โตว่าเราจะไม่คุยกันเรื่องรุ่น
ดีมากเลย เป็นโซโล่เลยตามมุกอย่างนั้นเลยตามมุกอย่างนั้นเลย เต็มที่นะเต็มที่ See you bro. Yeah.
ได้แบบยังโต วันนี้ทุกคนตัวเล็กจังเลยนะคะ แม่แม่ติดยายด้วยยายตัวเล็ก
ไหนยังไม่เห็นยายเลย
ยายกระโดดเร็วยาย
อะไรของแม่วะเอามาเร็ว
ยายกระโดดเร็วกระโดด ปั่นมาบ้าน
เขาบอกว่า
บ้านหนูปั่นมา บ้านหนูตลกอ่ะ
หนึ่งสองสาม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อิงเจอเพลงหน่วย
เดี๋ยวพี่เจอเพลงหน่วย
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้วีรับหน้า
แล้วยังไงต่อจริง เดี๋ยวรับหน้าที่หลักฝากฝากเพลงหน่วยด้วยนะคะ
หน้าที่ ไหนไหนไหน ไปฝากฝากเพลงฉันได้ไหม
ฝากอ๋อฝากเพลงพี่อิงด้วยนะคะ
ฝากฝากไว้พี่อิง
ฝากเพลงได้ไหม
อ้าวขอโทษ
เพลงเธอฝากเพลงแล้วยังไงต่อด้วยนะคะ
พี่อิง
ไปฟังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แต่เพลงหน่วยฟังเสร็จแล้วก็เอ้ยยังไงต่อของจริง
เออแล้วได้กันต่อ
ยังไงต่อเนี่ย Put your hands up in the air, put your hands up in the air.
เพลงใหม่ต้อนรับสงกรานต์จาก MILLI featuring อาภาพรนครสวรรค์ ฟังเพลงได้แล้วทุกสตรีมมิ่งทั่วฟ้าเมืองไทย และ เอ็ม วี พรุ่งนี้เที่ยงที่ช่อง YUPP!
ขอให้ everybody say hey hey เอา hey hey สุดปัง ปัง ปังปังปังปีสุดปัง baby ปัง yeah ปัง yeah ปังปัง Pretty girls are my bestie สุดปังปังทางสนาม you look at me now รู้ป่ะสิ่งที่ยากสุดในการร้องเพลงคือทำหน้าให้สวยตอนร้อง และ ปัง yeah I ปัง ปัง Pretty girls are my bestie สุดปังปังทางสนาม you look at me now. สุดปัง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 ปีสุดปัง baby ปัง yeah ปัง yeah I ปังปัง Pretty girls are my bestie สุดปังปังทางสนาม you look at me now. Beauty on me, beauty on me, beauty on my face is priceless, that is not free. สวัสดีค่ะ นางสาวดนุภาคณาธีรกุลนะคะ เพิ่งจบจากคณะดนตรี จากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านบางบ่อค่ะ
เอาเปียโนมาไหมวันนี้
วันนี้เอาคีย์บอร์ดมาชื่อน้องอีโต้ค่ะ ชื่อน้องอีโต้ค่ะ
พอเล่นปุ๊บคีย์บอร์ดนี่พอเล่นเองแล้วมันจะมีท่าเต้นเอง
มันจะมีท่า
ไหนไหนลองขอทีขอที พี่ลองไหม
คอนเสิร์ตเลยขนาดเนี้ย You only love me when we freak in. You got me jumping off the deep end. Put your hands up, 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 put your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  hands up.
พักก่อน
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 ดูมือสูงสูง
Say what say what ลงเมื่อกี้มันมหัศจรรย์มากเลยเว้ยเมื่อกี้ที่หนูแบบกำลังว้าวอยู่ แต่ตื่นเต้นแบบ มือเปียกอะเก่งสุด
เก่งแบบเสียงออกเลย
ๆซูเปอร์สุดๆเก่งแบบคือหนูหลุดเว้ยหนูว่าหลุดหลุดท่อนเจ้าเขาต้องอินเอาไว้เพิ่มเมื่อกี้พี่เขาเก่งกันมากเลยเว้ยพี่โตโซโล่เพิ่ม รอบนี้แบบมิ miracle ทั้งหมดเลยเว้ยแบบทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะ
ประสบการณ์ประสบการณ์
โหดโหดโหด
ไม่เป็นไรนะแกเก่งมากเลยแกสวยมาก
ฉันไม่ชอบมีข้อผิดพลาดในงานเลยอะแบบ
แต่พอผ่านท่อนแรกผ่านเพลงแรกไปได้ก็ชิลแล้ว
ใช่พอผ่านเพลงแรกไปแล้วก็เลยสบายแล้ว
Yeah bro.
Thank you bro.
Yo bro.
Yeah bro.
พี่เลยหันไปพี่เลยหันไปหาปิดฮาร์ดดิสปิดฮาร์ดดิสเลยแล้วก็เล่นสดพี่หันไปบอกว่าปิด Data เลยแล้วพี่ให้พี่หันไปหาหนู ไม่เป็นไรเลยวงเล่นสดได้อยู่แล้ว โอเค ไม่มีคนอื่นไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้
ผิดหนูเข้าผิด
ไม่มีใครรู้ แล้วมันเป็นไลฟ์ด้วยฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นถือว่าดีเสมอ ดี เก่งมาก เล่นเป็นโนนะอย่าทิ้งนะ
ได้ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งเดี๋ยวมาให้เช็คใหม่ค่ะ
เก่งมากน้องมีเสน่ห์มากบนเวที
โอ้มากเก่งมาก พี่เขาสุดยอดมากมากมากๆค่ะเป็นนักดนตรีที่มีคุณภาพไม่ได้อย่างพี่ครับ เออดูไปกันนะทุกคนเดี๋ยวพัฒนาขึ้น
นะ
พี่แอม ไป ไป ไปเดี๋ยวฉันต้อง กลับบ้าน อันนี้เป็นเอ่อ food support ของพี่ใบนะคะก็ หนูจะเก็บไว้กินวันพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้หนูถ่าย เอ็ม วี เสร็จหนูจะกินเพราะมันคือรางวัลของหนู